เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินซื้อของกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ตลาดมอนะคะเอ่อ
ตลาดที่มีวัวเยอะ ๆ นะคะ แปว
ตลาดมอก็ถือว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างนิยมคนรอบๆ หรือว่าเด็กนักศึกษาเนี่ยก็จะชอบมาเดินกัน เพราะว่าค่อนข้างที่จะครบครันมีทั้งอาหาร มีทั้งเครื่องดื่ม มีเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ราคาถูกด้วย ที่จอดรถมันก็จะแยกออกเป็นตรงนี้ ก่อนที่จะเข้าตลาดวัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ ถ้าจากที่เคยมาเนี่ยทุกวันเนี่ยก็จะมีดนตรีนะคะ ก็เขาจะมาเหมือนร้องเพลงมูลนิธิเกี่ยวกับสัตว์หรือมั้งถ้าจะไม่ผิด เขาจะแบ่งโซนเอ่อเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็โซนของเครื่องใช้ค่อนข้างที่จะราคาถูกคนก็เลยนิยมมา ดูจากบรรยากาศวันนี้นะคะ คนก็เริ่มมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วคนอาจจะน้อยบ้างไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนคนเยอะกว่านี้เนาะ
ใช่ เมื่อก่อนคนเยอะกว่านี้
ใช่ คนก็ใส่แมสกันนะคะ ร้านประจำคือเราจะบอกว่าเราชอบกินฮอทดอกทอดราเมงมาก อร่อยมาก เราก็ได้มาแล้วนะคะฮอทดอกที่ชอบ อร่อยมาก ใครที่มาแล้วอย่าลืมมาแวะกินนะคะ ชิ้นละบาทค่ะ คือเมื่อก่อนอะคนก็จะนั่งตรงเนี้ยเต็มเลยนะคะ แต่ว่าตั้งแต่สถานการณ์โควิดมันก็เลยแบบเงียบๆนิดหน่อย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนได้ <laughs> คนกู
เหมาร้านมา
อ่า อันนี้ก็ได้น้ำเต้าหู้ค่ะ
เพื่อนอะไรบอกคนดีกันนะ <chuckles>
บอกนอนแต่ก็ใครที่ผ่านมาทางนี้อย่าลืม แวะมาตลาดมอได้ด้วยนะคะ